ที่จะไปวันนี้ก็เราเป็นงานที่ทางสมาคมสานสัมพันธ์จัดนำพวกเราไปทำกิจกรรมทอดผ้าป่าที่อำเภอปาย พร้อมกันนั้นก็ไปดูงานการพัฒนาระบบ การดูแลผู้ป่วยจิตเวชที่อำเภอปายด้วยเราไป2งานนะ ทีนี้งานวันนี้มีใครไปบ้างทั้งหมด20คนครับ คนที่หนึ่งคือผมครับนะใครไม่รู้จักผมบ้าง ก็เขาก็เรียกผมลุงจรัสนะฮะลุงจรัสนะ คนที่สองคือคุณหมอสุรางหรือหมอแอดครับยกมือครับ คุณหมอสุรางหรือหมอแอดนี่เป็น ที่ไปวันนี้ในฐานะของนายทะเบียน ของสมาคมสานสัมพันธ์ครับแล้วก็เป็นเหรัญญิกของมูลนิธิแก้วอรุณของเราด้วยครับนะ คนที่สาม คุณหมอเจี๊ยบครับ
ค่ะ
คุณชลดาครับ
เราเคยรู้จักสวัสดีค่ะเราเคยรู้จักกันตรงนั้นนะ
คุณชลดาเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่สวนปรุงเนี่ยครับดูแลพวกเราที่ป่วยอยู่ที่นี่แล้วท่านก็ยัง ตามไปดูแลข้างนอกด้วยครับมีกลุ่มเล็กๆที่ท่านดูแลอยู่กลุ่มหนึ่งครับนะ อันนี้ก็เป็นเครือข่ายที่เรายังไม่เคยเชิญเข้ามาทำกิจกรรมนะเป็นครั้งแรกที่กลุ่มนี้เข้ามานะครับ ต่อไปครับ คุณประภาสีครับ คุณติ๋มครับ เป็นเครือข่ายภาคเอกชนครับที่ ได้ อาสาเข้ามาเป็นคณะทำงานให้เราครับ ท่านทำงานให้พวกเราหลายครั้งแล้วพาพวกเราไปทำกิจกรรมมาหลายครั้งแล้วครับนะทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ ต่อไปครับคุณหน่อเถื่อนครับชื่อจริงๆก็ไม่ชื่อเล่นนะ เป็นคณะทำงานของสมาคมเราเช่นเดียวกันครับเป็นช่างวิดีโอครับนะ ไปถึงไหนท่านก็ตามไปถ่ายพวกเราถึงนั่นแหละครับนะ ต่อไปครับป้าสมบูรณ์ครับ ป้าสมบูรณ์นี่เป็นสมาชิกเก่าแก่ครับเป็นเหรัญญิกของชมรม สานสัมพันธ์ญาติและผู้ป่วยโรงพยาบาลสวนปรุง โรงพยาบาลนี้ ขอโทษชมรมนี้ยังอยู่นะครับ แต่ว่า เราไม่ค่อยได้เอากิจกรรมเข้ามาตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ก็สมาคมเข้ามาดำเนินการอยู่ เหรัญญิกก็ตอนนี้ก็นั่งเฝ้าบัญชีอยู่ครับไม่ได้ต้องทำอะไรครับ
ฉลาดทั้งวันเลย
ต่อไปคุณสุวชัยครับ คุณโก้ครับ เป็นสมาชิกดั้งเดิมนะฮะครับเป็นลูกของป้าสมบูรณ์นะครับคุณโก้ ต่อไปคุณภาคภูมิครับก็เป็น พวกเราคงจำได้นะครับรุ่นเก่าๆรุ่นใหม่ก็ไม่ก็จะได้รู้จักกันนะครับคุณภาคภูมินี่เป็นสมาชิก เก่าเหมือนกันครับอยู่ที่มาจากอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนครับสมาชิกเดิมของสมาคมครับ ต่อจากคุณภาคภูมิก็คุณวราพรครับ คุณวราพรนี่เป็นน้องเป็นผู้ดูแลครับนะ คุณวราพรนี่นอกจากเป็นผู้ดูแลแล้ว ตอนนี้ก็มีกิจกรรมรีสอร์ทอยู่ที่บ้านธิด้วยครับพวกเราถ้าสนใจวันหลังก็ ไปใช้บริการได้ครับ ต่อไปครับ คุณอัมพรครับ โชว์ตัวหน่อยเป็นสมาชิกดั้งเดิมของเราครับนะ ตอนนี้อยู่ที่ บ้านเดิมบ้านก็อยู่ที่ หางดงครับที่ หานแก้วนะต่อไปคุณ อภิญญาครับ เป็นหลานครับเป็นผู้ดูแลป้าอัมพรครับนะฮะเป็นอภิญญาหรือคุณอ้อนะครับ แล้วก็ อันดับที่12คุณ ปานิสรา ครับถ้าผมอ่านถูกนะปานิสราเป็นสมาชิกของ ชมรมผู้ปกครองเปี่ยมด้วยรักเราจำได้ไหม เป็นเครือข่ายของเราอยู่ที่ สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ครับมาหนึ่งคู่ครับคราวนี้เราก็อีกคนนึงก็คือคุณปรินทร์ครับลูกชายครับผม นามสกุลคมคายครับต่อไปครับคุณมนตรีครับ คุณมนตรีนี่เป็น เครือข่ายของคุณหมอเจี๊ยบครับที่หมอเจี๊ยบดูแลอยู่ครับนะฮะ แล้วต่อไปคุณบุญย้ายครับนี่ก็เป็นเครือข่ายที่คุณหมอเจี๊ยบดูแลอยู่ครับ ต่อไปครับ คุณมานพครับ วันนี้มาแทนคุณแม่ คุณแม่ป้อมไม่ได้มาเป็นผู้ดูแลครับเป็นน้องของคุณมาโนดครับมาโนดเป็นสมาชิกเราครับดั้งเดิมครับนะต่อไปคุณโชคชัยครับ โชคชัยก็เป็นสมาชิก มานานแล้วครับ และก็ต่อไปคนที่19คุณนันทนาครับป้านันครับ ครับสมาชิกดั้งเดิมครับ แล้วก็เป็นผู้ดูแลด้วยครับแล้วก็คน20ก็คือคุณกาญจนาครับเป็นน้องครับน้องของป้านันครับ
การฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ป่วยทางจิตมีหลายมิติ เช่น ส่งเสริมความสามารถในการดูแลตนเอง การใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวอย่างปกติ หากิจกรรมให้ผู้ป่วยทำในยามว่าง ฟื้นฟูความสามารถในการประกอบอาชีพ ฟื้นฟูทักษะทางสังคม และการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในชุมชน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ทางรถของเรากำลังนำคณะ เดินทางจากเชียงใหม่สู่ปายนะคะ การเดินทางครั้งนี้มีรถ2คันนะคะ สมาชิกของเราทั้งหมดมี 20 ท่านนะคะ เป็นการ พัฒนาระบบดูแลผู้ป่วยจิตเวชที่อำเภอปายนะคะจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่สมาคมสานสัมพันธ์จะไปร่วมทำกิจกรรมด้วยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 19 กรกฎาคมค่ะ จากจุดแรกเชียงใหม่นะคะเราก็เริ่มต้นออกจากที่ ตึกอุบลรัตน์โรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ จุดแรกที่เราจะแวะไปตลอดเนี่ยก็คือมีแต่จุดที่น่าสนุกสนานแล้วก็มีทั้งสาระนะคะ เราก็จะพบกันอีกครั้งหนึ่งใน เวลาที่เราไปถึงปลายทางจุดแรกนะคะ
การให้ผู้ป่วยและผู้ดูแลมีโอกาสฝึกทักษะการใช้ชีวิตนอกบ้านร่วมกับผู้อื่นล้วนทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้เชิงประสบการณ์และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของตนเองทั้งผู้ป่วยและผู้ดูแล ล้วนมีการพัฒนาทักษะทางสังคมพัฒนาความมั่นใจความมีคุณค่าในตนเอง สมาคมสานสัมพันธ์และมูลนิธิแก้ว - อรุณเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพได้จัดกิจกรรมนำคนป่วยทางจิตเวชเข้าสู่ชุมชนมาโดยตลอดทั้งในรูปแบบค่ายครอบครัว โฮมสเตย์ทัศนศึกษาจัดงานปีใหม่ งานรดน้ำดำหัว ถวายเทียนพรรษา กิจกรรมเดินรณรงค์หรือ Walk Rally ในสวนสัตว์เชียงใหม่เป็นต้นล้วนเป็นกิจกรรมที่ผู้ป่วยผู้ดูแลตลอดจนตัวชุมชนเองก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ในโลกนี้ทุกคนล้วนมีปัญหา อย่ามัวมาทุกทนบนท้อถอย มัวนั่งเศร้าเหงาจิตคิดเมื่อลอย อย่านั่งคอยโทษฟ้าชะตากรรม สองมือเท้าเรามีดีอยู่หรือ คนขาดมือหรือเท้าเขายังไหว เขาก็คนเราก็คนทนสู้ไป ฟ้าสดใสเห็นจันทราเมฆาจร ไม่เจอทุกข์จะรู้สุขอย่างไรเรา ไม่ปีนเขาเฝ้าแงนมองจ้องภูผา แล้วเมื่อไรจะได้เห็นวิวสวยด้วยในตา หากศรัทธามีอยู่สู้ต่อไป ท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจไม่ยอมแพ้ จิตแน่วแน่ยึดมั่นไม่หวั่นไหว นึกเสมอเป้าหมายเราเข้าเส้นชัย ช้าหรือไวไปถึงแน่แค่มั่นคง หากวันใดจิตใจไม่คงมั่น สิ่งผูกพันกำลังใจให้นึกถึง เหมือนดังน้ำฉโลมจิตคิดคะนึงเป็นที่พึ่งให้ถึงฝั่งได้ดังใจ ท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจไม่ยอมแพ้ จิตแน่วแน่ยึดมั่นไม่หวั่นไหว นึกเสมอเป้าหมายเราเข้าเส้นชัย ช้าหรือไวไปถึงแน่แค่มั่นคง หากวันใดจิตใจไม่คงมั่น สิ่งผูกพันกำลังใจให้นึกถึง เหมือนดังน้ำฉโลมจิตคิดคะนึงเป็นที่พึ่งให้ถึงฝั่งได้ดังใจ
般若波罗蜜多心经，观自在菩萨行深，般若波罗蜜多时。
唐古拉，骑着那天后马，威武挺拔，屹立在蓝天下。千年的冰封，万年的雪花，日夜守候那圣洁的哈达。唐古拉。
唐古拉高格皮彩霞，那么。
จากการที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะผู้ป่วยที่มาด้วยเนี่ยก็สังเกตพบว่าเขา ได้รับการยอมรับจากเพื่อนที่ร่วมกลุ่มแล้วก็โอกาสที่เขาจะ ออกไปสู่สังคมที่อยู่รอบข้างนะคะ น่าจะดีขึ้น การสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นของเขา เขากล้าแสดงออกมากขึ้น ปกติเคสที่อยู่ด้วยเนี่ย มีอยู่เคสหนึ่งเขาจะไม่ค่อยกล้าสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะ แต่เขาสนใจดูแลตัวเองแล้วก็ทำงานดี วันนี้ดูเขาสดชื่นขึ้นแล้วก็กล้าแสดงออกนะคะ ก็น่าจะขยายตรงนี้ออกไป อีกในโอกาสต่อไปค่ะ
ดีใจค่ะที่ได้มากลุ่มวันนี้ คือเหมือนกับตัวเองคิดว่าเป็นบุญนะคะเพราะว่าอยู่ๆก็ได้มา คือไม่มันไม่ได้รู้เรื่องมาก่อนเนี่ยค่ะแล้วก็เหมือนกับเป็นตัวแทนมาของกลุ่มชมรมผู้ปกครองเปี่ยมด้วยรักซึ่งเป็นชมรมที่ดูแลเด็กที่เป็นออทิสติกเด็กพิเศษอย่างเงี้ยค่ะดีใจมากๆอะค่ะคือในเรื่องปัญหาของน้องนี่มัน นานแล้วค่ะเรายอมรับความจริงได้แล้วเราก็เลยไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา มันไม่เป็นปัญหาอะไรสำหรับเราเลยตอนนี้ค่ะ ดีใจด้วยซ้ำว่าอันนี้มันคือบุญของเราที่เราได้ดูแลเด็กพิเศษได้เห็น ได้มาเข้ากลุ่มแบบนี้ได้เห็นคนที่มีปัญหาเหมือนกับเรา มันทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นที่จะใช้ชีวิตที่จะแก้ปัญหาที่จะ รู้ว่า ชีวิตเรา มันมีอะไรให้ทำมากกว่าแต่ก่อนที่เราคิดว่าเราเรียนจบแล้วเราก็ต้องทำงานแต่นี่เราสามารถ ทำประโยชน์ได้มากกว่าที่เราเคยคิดว่าเราจะอยู่กับลูกสองคนแค่นี้แต่พอมาเห็นกลุ่มคนในกลุ่มเรารู้สึกว่าเราสามารถเราจะเอาความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยมาใช้กับคนที่อยู่ในกลุ่มแบบเนี้ยได้มากขึ้นนะคะภูมิใจว่า แต่ก่อนคือต้องออกจากงานมาเพื่อดูแลลูกแล้วเราก็รู้สึกเสียดายความรู้ที่เราเรียนมาคือจบคณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะจบความรู้มาด้านนี้แต่เราไม่ได้ใช้ความรู้เลยเพราะว่าเราต้องออกจากงานมาดูแลลูกแต่ทีนี้เรามาเห็นกลุ่มนี้เรารู้สึกว่าเราน่าจะรื้อฟื้นความรู้ที่เราได้เล่าเรียนมาเนี่ยเอามาใช้ให้มันได้มากกว่าที่เราที่มันน่าจะแบบว่าจบไปกับการดูแลลูกของเราคนเดียวอะค่ะรู้สึกว่าต่อไปเนี่ยเราน่าจะได้ร่วมงานกับคุณลุง เรารู้สึกภูมิใจว่าเราได้เจอคนดีๆคุณลุงจรัสเนี่ยค่ะภูมิใจมากเลยว่าวันเนี้ย เป็นคือเคยเข้ากลุ่มกับคุณลุงแต่ว่ามันไม่ได้ลึกซึ้งแบบนี้ค่ะไม่ได้พูดคุยอะไรกันเยอะๆแบบนี้แต่วันนี้มันได้เห็นมันทำให้เรามีกำลังใจที่จะดูแลลูกแล้วก็ที่จะ ทำเพื่อคนอื่นมากขึ้นค่ะ
ในโลกนี้ทุกคนล้วนมีปัญหา อย่ามัวมาทุกทนบนท้อถอย มัวนั่งเศร้าเหงาจิตคิดเมื่อลอย อย่านั่งคอยโทษฟ้าชะตากรรม สองมือเท้าเรามีดีอยู่หรือ คนขาดมือหรือเท้าเขายังไหว
ตอนนี้นะคะ ดิฉันอยู่กับคุณแม่สมบูรณ์นะคะ
เขาก็คนเราก็คนทนสู้ไป
สิริสมบูรณ์
ฟ้าสดใสเห็นจันทรา
สิริสมบูรณ์กิจ
สิริสมบูรณ์กิจนะคะ อยากจะถามคุณแม่ว่าการมาเที่ยวในโครงการในครั้งนี้เนี่ยไม่ทราบว่าคุณแม่ได้รับอะไรบ้างคะ
โอ้ผลที่มาก็ทีแรกก็มาทำบุญนะได้รับส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็มา เข้าค่ายกับ ญาติผู้ป่วย ก็รู้สึกว่าได้ความรู้ไปหลายอย่างนะ ทางโรงพยาบาลที่นี่เขาก็ มีกิจการอะไรให้ดูหลายอย่าง
ค่ะ
ค่ะรัฐของ ทางบ้าน เชียงใหม่เรากับที่นี่ แต่ที่นี่เขาเพิ่งจะเริ่มนะ
ทีนี้อยากจะถามคุณแม่ว่าการที่พาลูกชายนะคะ
ค่ะ
น้องโกะร่วมมาด้วยเนี่ยแล้วก็กับการดูแลน้องโกะเนี่ยคุณแม่คิดว่าเขาได้รับอะไรเพิ่มไหมคะ
ค่ะ ก็ดีใจล่ะที่เขาได้มาเที่ยวนะมาเที่ยวด้วยมาเข้าค่ายทำกิจกรรมกับพวกญาติผู้ป่วยด้วยกันเขาก็
ค่ะ
มีความสุขแหละ
คิดว่าถ้าหากว่ามีโครงการได้นำออกมาเที่ยวอีกเนี่ยคุณแม่จะชวนน้องโกะมาไหมคะ
ชวนมาค่ะ
ชวนมานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
ท้ายนี้คุณแม่ไม่ทราบว่าอยากจะบอกอะไรท่านประธานจรัสไหมคะค่ะ
เขาไปมาหาสู่เราอยู่เรื่อย
ค่ะ
ลุงจำรัดเนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็
เขาก็ว่าดูแลมาก็คงได้แค่นี้แหละ
จากการมาเที่ยวครอบครัวในครั้งนี้นะคะกับโครงการของท่านอาจารย์จรัสนะคะท่านประธานซึ่งเป็นประธานของสมาคมสานสัมพันธ์นะคะนอกจาก คุณแม่สมบูรณ์แล้วนะคะน้องโกะลูกชายนะคะแล้วก็ยังมีสมาชิกอีก20ท่านที่มาในครั้งนี้นะคะซึ่งทุกท่านก็ได้รับทั้งสาระในการอบรมที่ทางสมาคมร่วมกับโรงพยาบาลที่ปายนะคะ ก็ได้สาระในส่วนนั้นอย่างมากในการดูแลนะคะผู้ป่วย แล้วก็ตัวอย่างที่ เราได้ร่วมกันฟังคำอธิบายจากผู้ดูแลในเขตของพื้นที่ปายนะคะซึ่งคุณหมอรอนกับ พยาบาลเชี่ยวชาญจำปูนนะคะที่ได้อธิบายแล้วก็ช่วยเราเนี่ย จะทำให้ ผู้ดูแลผู้ป่วยที่ของสมาคมแล้วก็ของโรงพยาบาลสวนปรุงได้เรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ได้อย่างมากมายนะคะก็ขอขอบคุณทั้งสมาชิกผู้ร่วมเดินทางขอขอบคุณ คนขับนะคะ คุณณรงค์กับคุณนพพลนะคะที่ได้นำพวกเรามาในสถานที่ต่างๆด้วยความปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะตอนนี้สมาชิกและพวกเราทุกคนนะคะอยู่ที่ห้วยน้ำดังนะคะ เป็นโครงการฟื้นฟูผู้ป่วยนะคะของสมาคมสานสัมพันธ์นะคะโครงการครั้งนี้จัดขึ้น2วันนะคะเรามาตั้งแต่เมื่อวานวันที่18ถึงวันที่19กรกฎาคม2556นะคะ อยากจะขอสัมภาษณ์ผู้ดูแลท่านหนึ่งนะคะชื่อคุณมานพนะคะอยากจะทราบว่าคุณมานพได้อะไรบ้างจากการเดินทางแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ประโยชน์ที่ได้มาเข้าร่วมครั้งนี้นะครับ ผมได้ความรู้ เยอะขึ้นจากเมื่อก่อนที่ไม่เคยรู้เลย หรือว่ารู้บ้างแล้วก็คิดเอาเองบ้างทำเอาเองบ้างนะครับ ก็จะได้ประโยชน์ในการกลับไปแล้วก็มีทักษะที่จะไปแชร์ให้พี่กับพี่คนอื่น กับแม่ แล้วก็คนรอบข้างในชุมชนที่จะ สามารถดำเนินชีวิตอยู่กับผู้ป่วยได้ครับ ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากแล้วก็จะมาร่วมกิจกรรมบ่อยๆขึ้นครับเพื่อจะได้ความรู้ได้ทักษะและเทคนิค ไปปฏิบัติในอนาคตต่อไปครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีครับที่เราได้มาที่ห้วยน้ำดังครับ การมาห้วยน้ำดังครั้งนี้นะครับ เป็นโครงการ ของสมาคมสานสัมพันธ์ครับ โครงการนำผู้ ป่วยและผู้ดูแล มาทำกิจกรรมฟื้นฟูครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญ ในการที่จะฟื้นฟูให้ผู้ป่วยรวมทั้งผู้ดูแลได้มีความเข้มแข็ง ใน เรื่องทางด้านจิตใจครับจะได้มีความเชื่อมั่นในตัวเองเพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถที่จะ เข้าสู่สังคม แล้วก็อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความปกติสุขครับ กิจกรรมเหล่านี้เราก็จะทำมาเรื่อยๆแล้วก็คิดจะทำต่อไปอีกครับ การนำผู้คน ที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิต ออกมาสู่ธรรมชาติออกมาสู่ชุมชนออกมาสู่ สังคมเป็นเรื่องที่จำเป็นมากสำหรับ ผู้ป่วยประเภทนี้ครับ เราก็อยากจะเชิญชวนหรือชักชวนให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้ช่วยกันส่งเสริมกิจกรรมประเภทนี้มากๆครับ ผู้ที่ป่วยทางด้านจิตในประเทศไทยจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับขอบคุณครับ
ในโลกนี้ทุกคนล้วนมีปัญหา อย่ามัวมาทุกทนบนท้อถอย มัวนั่งเศร้าเหงาจิตคิดเมื่อลอย อย่านั่งคอยโทษฟ้าชะตากรรม สองมือเท้าเรามีดีอยู่หรือ คนขาดมือหรือเท้าเขายังไหว เขาก็คนเราก็คนทนสู้ไป ฟ้าสดใสเห็นจันทราเมฆาจร ไม่เจอทุกข์จะรู้สุขอย่างไรเรา ไม่ปีนเขาเฝ้าแงนมองจ้องภูผา แล้วเมื่อไรจะได้เห็นวิวสวยด้วยในตา หากศรัทธามีอยู่สู้ต่อไป ท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจไม่ยอมแพ้ จิตแน่วแน่ยึดมั่นไม่หวั่นไหว นึกเสมอเป้าหมายเราเข้าเส้นชัย ช้าหรือไวไปถึงแน่แค่มั่นคง หากวันใดจิตใจไม่คงมั่น สิ่งผูกพันกำลังใจให้นึกถึง เหมือนดังน้ำฉโลมจิตคิดคะนึง เป็นที่พึ่งให้ถึงฝั่งได้ดังใจ ท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจไม่ยอมแพ้ จิตแน่วแน่ยึดมั่นไม่หวั่นไหว นึกเสมอเป้าหมายเราเข้าเส้นชัย ช้าหรือไวไปถึงแน่แค่มั่นคง หากวันใดจิตใจไม่คงมั่น สิ่งผูกพันกำลังใจให้นึกถึง เหมือนดังน้ำฉโลมจิตคิดคะนึง เป็นที่พึ่งให้ถึงฝั่งได้ดังใจ